วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ศูนย์สำรวจความคิด เห็นนิด้าโพลสถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า เปิดเผยผล สำรวจของประชาชนเรื่องการสำรวจคะแนนนิยม ทางการเมืองรายได้ รายไตรมาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำรวจระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุก ภูมิภาค ระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศรวมทั้ง สิ้นจำนวน สองพัน หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อการ เมื่อถามถึง บุคคลที่ประชาชนจะ สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่า อันดับที่หนึ่งร้อยละ สามสิบเก้าจุด สี่สิบ ระบุว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกล เพราะมีความเป็นผู้นำเป็นคนรุ่นใหม่ วิสัยทัศน์ นะดี บุคลิกดี และ เข้าถึงประชาชน อันดับที่สองร้อยละ ยี่สิบสองจุด สามสิบห้า ระบุว่าเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทย เพราะมีความรู้ความสามารถตรงไปตรงมาและชื่นชอบพรรค เพื่อไทย อันดับที่สาม ร้อยละ สิบแปดจุดหกศูนย์ ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับที่สี่ร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ระบุว่าแพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทย เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ชื่นชอบพรรค และนโยบายพรรคเพื่อไทย และชื่นชอบผลงานในอดีต ของ ตระกูลชินวัตร อันดับที่สามร้อยละ สองจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรคร่วมไทยสร้างชาติ เพราะมีความรู้ สามารถมีความเชื่อถือ ตรงไปตรงมาและมีความซื่อสัตย์ ทุจริต สุจริต อันดับที่หกร้อยละ หนึ่งจุด เจ็ดศูนย์ ระบุว่าอนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทย เพราะเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม ตรงไปตรงมาและชื่นชอบผลงานที่ผ่านมา อันดับอันดับที่เจ็ดร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า ระบุว่าคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ พรรคไทยสร้างไทย เพราะมีประสบการณ์ ด้านการบริหารประเทศและต้องการเปิดอา เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศ ร้อยละ สามจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าอื่นๆได้แก่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชาธิ ขออภัยครับ พรรคพลังประชารัฐ ชัยธวัฒน์ ตุลาธน พรรคก้าวไกล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ชีวะ พรรคประชาธิปไตย ขออภัยครับ พรรคประชาธิปัตย์ วรา วุฒิศิลปอาชา พรรคชาติไทยพัฒนา ชวนหลีกภัย พรรคประชาธิปัตย์ เฉลิมชัยศรีอ่อน พรรคประชาธิปัตย์ เทวัญ ลิปตพัลลภ พรรคชาติพัฒนา กล้า วันมูหะมัด นอร์มิทา พรรคประชาชาติ พลเอกทวีสอดส่อง พรรคประชาชาติ เฉลิมอยู่บำรุง พรรค พรรคเพื่อไทย มงคลกิตติ์ สุขสินธานนท์ พรรค ไทยศรีวิไลย์ และศุภชัยพานิชศักดิ์ ขออภัยครับ และศุภชัยพานิชพรรค และร้อย ละ สี่จุดสามห้า ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ